โอ้โห <laughs> เรียบร้อยระแนง เดี๋ยว เต็มยัง โอ้ย นี่ มันต้องเหล็กหนาหน่อยนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ บ่อคาราบาว โอ้รถยังเยอะนะครับนี่ ก็ถือว่าเยอะนะ น่าจะประมาณ20คัน โอ้ บอบทุกคันน่ะระแนงข้างครับ นี่ มา นี่ สังเกตระแนงข้างดีๆครับนี่ ก็ อูไหนใช้เหล็กหนาก็จะ ดีหน่อยนะครับ ใช้เหล็กบางวิ่งดินดานไม่ได้เลยครับ เอา ยังอยู่กับทีมงานเสี่ยอ้นครับ คลิปที่แล้วก็ให้ดูแล้วนะครับโกเบ200นะครับนู่น ใส่บุ้งกีเล็ก3ฟันนะครับ โอ้ลงทุนเลย คันนั้นน่าจะจ้างรายวันนั่นน่ะไอ้คันล้วงดินดานขึ้นมานะ น่าจะจ้างรายวันครับ โอ้ ถ้ารถใหม่ๆมาวิ่งนี่ เสียดายรถเลยแหละ ต่อให้เหล็กหนาก็ยุบได้นะครับขนาดรถผม รถพี่นนท์น่ะ ยังบุบเลยครับ ต่อให้เหล็กหนาก็บุบครับ ยังวิ่งไปเทแปลงอยู่นะครับ ดินนี้ เอาติดคิวครับติดคิว ดีอย่างครับงานนี้แบบงานเงินสดนะครับ ได้เงินทุกวันนะครับดีตรงนี้แหละ โอ้ย แม่นี่ขนาดอยู่ในสระนะลมยังแรงเลยครับ ตามช้าหน่อย โอ้ ร็อกเยอะจริงๆครับ บอกเลยว่าบ่อนี้ <laughs> ตอนนี้ร็อกครองครับครองบ่อ นี่ครับมีแต่ร็อกนะครับเมกามีไม่กี่คันนะครับดู มีแต่ร็อก โอ้ ลั่นเลยครับ โอ้ ร็อกแฟดสอง ไล่ไล่ไล่ ดำรงศิลป์ ช่วงนี้คนหารถ ดำนี่เยอะจริงๆครับงานเยอะครับ ใครไม่มีงานวิ่งติดต่อผมครับผมมีงานให้วิ่งครับ นะครับตอนนี้ แต่วิ่งอยู่สีคิ้วอ่ะ วิ่งอยู่สีคิ้วหาประมาณ3คันครับ วันหนึ่งก็เหลือประมาณ 3,000 ครับ ถือว่าราคาดีมากเลยครับ ผมไปไม่ได้ครับเพราะว่า รถผมก็มีไม่กี่คันครับ แล้วลูกน้องก็ไม่อยากไปด้วยไกล3 คัน สีคิ้วนะครับ งานประมาณ10,000 เที่ยวครับ3 วัน 10,000ครับวิ่ง3 วัน 10,000ต้องค่อยๆวางครับ นี่ต้องพื้น4 มิลนะพื้น3 มิลไม่ไหวหรอกครับ บุบ3 มิลเอาไม่อยู่นะดินแบบนี้ โอ้ ไปครับ เอ๊ะ ยังไม่ได้ทะเบียนว่ากันนี่ ซ่อมยังกันนี่ โอ้ โอ้โอ้ ว้าเกียร์ถอยเร็วจัดครับ ตอนแรกระแนงยังตรงอยู่นะคันนี้ ไล่ลูกแพะ สภาพ 560,000ครับคันนี้ ไม่แพงนะครับ น่าจะได้นะ200เที่ยวต่อวันคันนี้ เพราะว่ารถเยอะครับ ตักไม่ได้หยุด200ได้ไหม ก็เกือบสูสีอ่ะเอาตีไปแค่180เที่ยวอะ คันละ20กว่า ได้อยู่นะ ตีไปคันละ25 รอคิว1 2 3 4 5 6โอ้ กว่าจะได้แต่ละเที่ยวครับ ไป ออกตัวสบายสบาย ใส่เยอะกว่านี้ก็คงจะไม่ได้แล้วครับ มาลูกแม่ 8E ครับ อีสานใต้ โอ้ระแนงยังทนอยู่นะ ยังไม่เบี้ยวนะคันนี้ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ ระแนงเขาไม่เบี้ยวนะแสดงว่าเหล็กหนาพอสมควรครับ ซ่อมยังเนี่ยโดนถอยชนครับคันนี้ ไม่ใช่โดนถอยชน ถอยมาแล้วก็ชนเขาเพราะว่า เขามาแบบชันชิดมากเลย โอ้ซ่อมแล้วเด้อเนี่ย หมดกี่บาทเนาะเนี่ย อู้ระแนงเขา ถือว่าเหล็กหนาอยู่นะคันนี้ โอ้ เด็กวัด ทรงยุ่นครับ กระเช้า ปลายไฟ กระเช้าทรงนี้ก็สวยดีนะ แต่กระเช้าเขา รู้สึกกว้างนะกว้างอยู่ น่าจะกว้างกว่าของผมอ่ะตัวเนี้ย เดี๋ยวไปถามก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกเพ่ โอ้ยังไม่หนีป่ะ ยัง ได้กี่เที่ยวเนี่ย
9เที่ยวเลยครับ
ฮะ
9ครับ
วันละกี่เที่ยว
วันได้16ครับ
ไปถึง20ป่ะ ไปเทโน่นนะไปเทแปลงโน่นนะเขาให้เที่ยวเท่าไหร่ ฮะ104ว้าเหลือไหมนี่ ว้า อยู่ยากอยู่104ไม่ถึง20เที่ยวอยู่ได้ไหมนี่ ถ้าขับเองก็พอได้อยู่นะ ว่า104วันแล้วไปถึง20เที่ยว ว่ายากนะอยู่ยาก แต่ก็เอาเก็บงานให้มันเสร็จเนาะ รู้สึกจะเป็นคนขับคนใหม่นะเนี่ย โอ้ระแนงข้างก็ทนนะ ดูไม่เบี้ยวครับ เหล็กหนาแน่นอน คันอื่นเบี้ยวกันหมดแล้วคันนี้ไม่เบี้ยว ไป มาคันต่อไป ร็อกกี้ ดูร็อกเยอะจัดครับ โอ้ร็อกล้วนๆครับ เมกาลงมาจากไหนเนี่ย โอ้โห อ่อนจัด ไล่ไล่ไล่ ช่วงนี้ดราม่าบางฝุ่นกว้างก็เริ่มกลับมาอีก แต่อย่าไปซีเรียสครับ โอ้เขินเหมือนกันครับ เจาะไม่เข้าเหมือนกันข้างล่าง ต้องเอาโกเบมางัดแล้ว อย่าลืมครับใครไม่มีงานวิ่งหางานวิ่งอยู่ก็ทักหาผมได้ครับวุฒิจารัตน์ครับ ใครที่หางานทำอยู่ครับหางานวิ่งอยู่ มีงานให้วิ่งอยู่ที่สีคิ้วครับ รับรถประมาณ3คันครับ3วันหมื่น แอดไปครับวุฒิจารัตน์ครับ Facebook วุฒิจารัตน์ เบอร์โทร 0929095898 นะครับ ไม่แนะนำให้โทรมายืมเงินนะครับ <laughs> โทรมาเรื่องงานได้อยู่ครับ โทรมาคุยเรื่องไร้สาระก็ไม่เอานะครับ ขอเป็นเรื่องงานอย่างเดียว โทรมาถามทุกสุขได้อยู่ครับ เดี๋ยว ต่อ คนขับคนเดิมหรือเปล่าเนี่ย คันนี้เคยนั่งถ่ายอยู่นะครับตอนวิ่งอยู่ละหานทรายครับ เอา ผมต้องไปก่อน นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปดูอินซีก่อน โอ้ร็อกล้วนๆมีแต่ร็อกเลยครับ ป๊าด มีคันไหนขายบ้างเนี่ย โอ้ โอ้เอาละแนงคันนี้อ๋อสลับ <laughs> ทีมงานคาร็อก โอ้ โอ้ร็อก ร็อกล้วนๆ เอกอีสาน โอ้โหร็อก สวัสดีครับคาร็อก โอ้อะไรเนี่ย โอ้ ตัดยูคาใส่เหรอ โอ้ เอา โอ้อันนี้ก็โอ้โห มาวันแรกก็ดีๆอยู่นะ เอาออกดีกว่าไหม โอ้ นี่ร็อก อ่ะ บ๊ายบายครับ ชายใหญ่ รถดำสวยๆจ้ารัด โอ้ยสลักหลุดหมดแล้ว ดู โอ้อันนี้ก็ระแนงยูคาครับ เอา เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ